สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ขณะนี้พามาดูการ ทำกระทงครับผม จากลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หก <laughs> ที่ไม่ถูกรางวัลนั่นแหละครับผม เอามา ประดิษฐ์เป็นกระทงครับผมจากแฟนลุงหลอดพับพับ แล้วก็กระดาษแม็ก ใช้ความบรรจงปราณีตครับผมนี่ก็จะเป็นกระทงแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ลุงหลอดก็จะลอยกระทงนะครับผม ต้องลอยเฉพาะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับผม ถ้าไปลอยเลยเที่ยงคืนมันจะเป็นลอยอังคาร ตึกตึกโป๊ะ <laughs> อันนี้มุกนี้สาวแซอบอกมานะครับผม แฟนลุงหลอดเลมาบอกว่าให้ไปเล่นไกลๆ <laughs> นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับผมอีกสักพักก็ เดี๋ยวจะเสร็จก็จะมาให้ดูอีกทีนึงครับ ตอนนี้ลุงหลอดก็ ดูไปเรื่อยๆก่อน ใครมีปัญหาอะไรหรืออยากทำก็เม้นถามมาเลยครับทำยังไงแต่ลุงหลอดไม่ตอบเพราะลุงหลอดทำไม่เป็น <laughs> โอ้โหครับผมก็ทำอย่างประณีตนะครับค่อยๆทำค่อยๆบรรจงทำครับ อันนี้ของวันที่เท่าไหร่นี่ก็สวยงามเหมือนกันครับผม ใช้วัตถุดิบเหลือใช้ครับ ค่อยๆบรรจงแปะเข้าไปทีละนิดละหน่อยครับผม อันนี้แหละครับลุงหลอดกับแฟนก็จะไปลอยครับผม ก็ เอาเทียนปักเอาธูปปักใส่ดอกไม้ก็จะเป็นกระทงแล้ว ก็จะเอา เอาทองใส่สักสองบาทนี่แหละครับผม <laughs> อันนี้ครับผม ตกแต่งให้สวยงามครับผม เดี๋ยวสักพักเราก็จะมาดูตอนใกล้จะเสร็จครับผม ตอนนี้ก็ดูแค่นี้ไปก่อนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาธูปเทียนดอกไม้มาใส่ก็น่าจะ work อยู่นะครับผม ใครอยากทำก็เม้นมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดจะ ให้แฟนบอกวิธี
ไม่ต้อง